สวัสดีครับ สวัสดี
แจกอีกแล้ว
แฟนคลับพ่อบ้านสายบันเทิงครับ
แจกอีกครับ แจกมือครับ
กินข้าวครับพี่น้อง กินข้าวเด้อแซ่บๆเนี่ย อ่อมไก่ อ่อมไก่ใส่ฟักทอง
ผักชีลาว
ใส่ผักชีลาว แซ่บ
ทำไมคนบางคนไม่ชอบกินนะ
ที่สำคัญพี่น้อง
ทำไม
<coughs> ใส่ปากครับแซ่บ
มันสีดักว่าเขาสีดักตี
แซ่บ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 เลย อ่า เกือบครับ
ถ้าเข้ากะอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าตัวเองยังอยู่กะอีกอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม
ใช่
พอดีจัง มีกระดาษ
โอ้ยฮ้อน
บอกแล้ว
ใจกว่าคือบ่กิน
เราได้ยินเสียงไอ้คนนี้หอมแกงเด้
ฮ้อน
หอม
แต่แซ่บ
เอาคนไป ยินแอร์มันดูดมันกินห้องเข้าไปมันก็ปิดแอร์แล้ว คนมันหิวข้าว คนหิวข้าวตั้งแต่อาหารคน หิว เห็นหนาบหัวเด่นโทรศัพท์ก็เลยถาม
ก็ต้องมีเช็กยอดวิว เช็ก
ก็สิเซ็กโพดเซ็กโพ
โฆษณาเช็กทุกอย่างที่ ลงคลิปไปแล้วมีผลตอบรับบ่ มี feedback กลับมาจาก FC บ่ สิได้ตอบแชตตอบเมนต์ FC มื้อใด ก็ว่าไป จากขาตั้งกล้องตัวนี้ ก็สิกลายเป็นพัฒนาขึ้นมาอีกว่านี่สิมีไฟ กลมๆรอบโทรศัพท์อีกบัดทีนี้
มันคืออะไร
ฮะ
มันคืออะไร
ไฟแสงซอยเด้
มันคืออะไร
ทิชชู่คือใช้ดีแท้วะ มันเหนียว
เอาก็ซื้อจากเราอยู่เอาให้คนท้องไปหน่อย เครื่องจืดอ่ะ หายาก คนก็ว่ามันแพงแพงยังไง25 บาท เดี๋ยวเราก็จะกินกาแฟ กินข้าวแล้วมีแห้ง ตัวเองเดี๋ยวลืมซื้ออะไรไปกินแล้วนะ เดี๋ยว2-3 ทุ่มก็หิวอีกเที่ยงคืนอีก
คันบ่ว่ากินกาแฟนี่ ข้อยเกือบแล้ว ข้อยกินกาแฟซื่อข้อยก็เลยบ่ได้เป๊ก
เจ้าหยังวะ
พอกินข้าวแซ่บ
แซ่บตลอดแล้วจ้ะ บ่ได้กินเป็กเยอะยังบอกว่าหิว หิวข้าว เดี๋ยวไว้เรากินพรุ่งนี้ ครึ่งหม้อ
บ่คิดบ่ฝันว่ามื้อหนึ่งสิมาเป็นครีเอเตอร์ได้จั่งใด เบิ่งขาตั้งกล้องแต่ว่าแต่ละอัน
ฮ้อน
เห็นเขาเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำเขาล่ะติ เฮ็ดแล้วเป็นจั่งใดหั้นหนิ มีแต่คนป้อยคนว่า มีแต่คน อันนั้นก็บ่ดี อันนี้ก็บ่ดี ปานช่องเจ้าของดีหลาย ติผู้อื่นได้ แต่ว่าลืมมาติเบิ่งช่องเจ้าของเนาะ สมัยใหม่ใหม่แหม จำได้บ่
จำได้
อันนั้นอันนี้ เอ้ย สุดท้ายหนีจากข้อยเบิด แม่นหยังดอก ปากข้อยก็บ่ดีนำหั้นล่ะ หรือว่า ฉายเดี่ยวก็ได้ บ่ได้สนใจผู้ใด ขอฉายเดี่ยว
บ่มีไผดีดอกบ่รำคาญ
บ่มีไผดีดอก
ทุกคนย่อมมีความโลภกอบโกยเป็นของเจ้าของ
ผลประโยชน์ล้วนล้วน
เออ ดีแล้ว มีหยังเขาก็สิเก็บในใจแล้วเขาสิมาเอาวีซ่านำเฮาไป ข้อมูลนำเฮาผมบอกว่ามีอะไรก็ไม่ต้องพยายามไปบอกเขา
ให้ความรู้ผู้ใดบ่ได้ดอก เฮ็ดเอาเอง
เราพูดไปเขาก็ไม่เอา
พอแต่เราเว้าก็บ่ฟังเรา ก็เลยบ่รู้ว่าสิเว้าหยัง
พอเขามีปัญหานี่เอาแล้วซ้ำแล้วมัน แล้วพ่อกันแน่เลย
ผมก็ถ่ายของผมไป ลงไปจั่งซี้ล่ะ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่าง ผมก็เฮ็ดอยู่บ่เซา
โอ้ แบบ
อายุก็บ่แม่นเด็กน้อย25 26อายุก็35เข้า36แล้ว สิบ่มีความคิดเป็นของเจ้าของมันก็เป็นไปบ่ได้
ครึ่งคนละค่ะ แซ่บ ทำไมไม่กิน
จงไว้เจ้า
เออ
เออกินไปแล้ว
ก็บ่กิน
บ่สิเป๊กกันละโอ้ไปเฮ็ดงานก็เลยบ่ได้เป๊ก
เอาน้ำจิ้มมาแล้ว
เนื้อข่อยว่าเต็มหมด
ก็ขอบคุณ โอ้จะกินลูกโดดเนี่ยจ้ะ
15 นาทีไป
โอ้โห
ไปเบิ่งให้แหน่ กินข้าวว่าสิกาว่าอิ่มแล้วสิปิดคลิปเลยนะ
10นึง
อีกจักหน่อยเดี๋ยวสิได้ปิดคลิปแล้วพี่น้องอิ่ม แซ่บ
โอ้ย
สิกินต่ออยู่แต่ว่าฮ้อนปิดไฟกิน เลยครับเอาคือบ่ปิดคลิปให้ข่อยก่อน
โอ้มันก็เห็นอยู่เด้เฮ้ย ไฟดับฟ้าฝนมันตก โอ้
ปิดส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ
มันเหมือนว่า
ว่ากันแน่
มันจะตกได้เถอะ
EP ต่อไป ผมสิกินข้าวผมกินบ่อิ่มมันฮ้อน
เอาบ่
ขอบคุณครับ